สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะชวนทำสปาเกตตี้ขี้เมาไก่ค่ะ จิ๊บจะไปเก็บใบมะกรูดนะคะ ที่บ้านจิ๊บนะคะมีต้นมะกรูดต้นใหญ่หนึ่งต้นค่ะ เก็บกินได้ทั้งปีเลยนะคะ ปลูกไว้ทำกับข้าวได้หลายอย่างค่ะ ทำเครื่องแกงได้ด้วยนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ หั่นแครอทค่ะ หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ หรือใครจะขูดเอาก็ได้ค่ะ กระชาย หั่นเป็นชิ้นยาวๆเหมือนกันค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเฉลียงนะคะ อกไก่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ก็หั่นไปจนหมดเลยนะคะ จิ๊บใส่1อกค่ะ ใบมะกรูด ฉีกเอาก้านเขาออกค่ะ แล้วก็ฉีกตามใบของเขาเวลาเราไปผัดนะคะ เขาจะได้ส่งกลิ่นหอมออกมาค่ะ ตำพริกกระเทียมนะคะ พริก 5 เม็ดค่ะ กระเทียม 8 กลีบ พริกนี่ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ตำหยาบๆค่ะ ค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ เส้นสปาเกตตี้ ใบมะกรูด แครอท อกไก่ พริกไทยอ่อน กระชาย พริกกระเทียมตำ ใบกระเพรา หรือใครจะใส่เป็นใบโหระพาก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาลวกเส้นสปาเกตตี้กันเลยนะคะ ลวกเส้นสปาเกตตี้ในน้ำเดือดประมาณ 10 นาทีค่ะ พอ 10 นาทีเสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำออกค่ะ เราจะไม่ลวกให้เส้นเขาสุกมากเกินไปนะคะ จะให้ตรงกลางยังเหลือจุดขาวๆอยู่นิดนึงค่ะ เวลาเราไปผัดต่อเส้นเขาจะสุกพอดีเลยค่ะ พอสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาคลุกน้ำมันมะกอกเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันค่ะ ต่อไปเราไปผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ พริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมไปเลยนะคะ ใส่อกไก่ ผัดจนอกไก่เกือบสุกนะคะ ใส่แครอท ใส่กระชาย พริกชี้ฟ้า น้ำหรือน้ำซุปนะคะ จิ๊บใช้เป็นซุปไก่ก้อนเศษ1/3ก้อนค่ะ ผสมกับน้ำ ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อน ใบมะกรูดกับพริกไทยอ่อนใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดพอใบกะเพราสุกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ของเราค่ะ อย่าผัดนานนะคะ เพราะถ้าผัดนานเส้นของเราอาจจะเละได้ค่ะ พอเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยเผ็ดร้อนสมกับเป็นผัดขี้เมาจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบเมนูเส้นๆที่เป็นแบบผัดๆนะคะ อย่าลืมทำเมนูนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ